นายฮ้อยช่วงแลงครับ ไปเกียไก่ เกียไก่ตอนแลง ไป ฝนตกครับมื้อนี้ ขนขี้งัวก็บ่แล้ว ไปลูกไป อย่าหว่านแถวนี้ ไป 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 จุดเดิม โอ้ คือจื่นแท้ ไปดีๆ ย่างดีๆ เด้อ เละบ่ลูก โอ้โหย เต็มเลย เต็มตีนเลย โอ้ โอ้ย ลมแฮงพี่น้องเอ้ย พลาดแล้ว พลาดแล้ว ฝนตกใหม่ ถอดรองเท้าเลย แต่เอาขึ้นไปให้เป็ดก่อนเด้อลูกเด้อ สี่กำใหญ่ๆ ไป
เอาไว้พวกนี้ก่อน
หว่านเทื่อหนึ่งก่อน เอาไปให้เป็ดในรางเป็ด กายคนให้ทั่วแล้วบ่ คนทั่วแล้วบ่ ใส่ลงไป อ้อมๆ เออ กำซะอีก
กาบกาบมากินด้วยกับแม่
อันนี้จะเป็นคอกเป็ด ใส่อีกลูก ใส่อีก ไป หว่านออกมาทางหน้าประตู มา อย่าหว่านข้างใน หว่านข้างนอก หว่านข้างนอก มาพี่ หว่านทางคันแทนาน้ำ หว่านลงไป เออ หว่านไปไกลๆ หว่านไปไกลๆ ทางคันแทนาน่ะ หว่านไป หว่านไป ตามคันแทนา หว่านได้หลายเลย ไป ฝูงไก่บ้านไก่ชน เป็ด มีครบครับ ไป มา ย่างมา ย่างมา หว่านมาทางพี้ลูก ให้มากินทั่วๆ มันกินบ่ทุกตัว หว่านมานี่ หว่านมานี่ เดี๋ยวมันมากินเองนั่น เอาลูก ให้แม่ลูกอ่อนนำ
มันก็จะวางถุง
เอาหว่านลงให้มันกินสองตัวนี่ อย่าหว่านลงหญ้าเด้ มันบ่เห็นเลยลูก หว่านลงพี้ เป็นแปนพี้ เอากลับมาหว่านกันแท้พี้ อย่าไปหว่านลงใส่หญ้าใส่น้ำ มันจะบ่เห็น
จะเอาไปให้พวกเพื่อน
ฝนตกน้ำหง ไอ้จำเฝ้าเถียง แต่หว่านใส่แต่ในคอก อย่าไปหว่านหม่องอื่น เดี๋ยวมันจะไปนอนอยู่เถียง เสร็จสิ้นภารกิจ